ปกติที่ที่ผมได้รับรายงานเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะครับแม้จะเป็นเวลาตีสามตีสี่กับคำว่าให้ความร่วมมือแรงคือเราจะต้องทำการตรวจปัสสาวะเขาที่ตามที่ตาม
ครับ ห้า ห้า ห้า
process นะครับต้องทำอย่างนั้น แต่ว่าก็มีชายหลายๆคนไปกระตุ้นนะครับไปกระตุ้นให้เกิดให้เกิดการแตกคือ
ห้า ก็คือปลุกม็อบนั่นแหละ
ก็เลย
อืม
เราจะต่อสายไปที่พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญผู้ช่วยผบตร
ผู้ช่วยผบตรเมื่อวานลงพื้นที่ไปด้วยนะ ไปติดตามสำนวนคดีนี้ด้วยตัวเองเลย เรียกว่าไปคุมการสอบสวนสำนวนนี้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ ต่อสายไปที่พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะคะ ท่านผู้ช่วยผบตรค่ะ อืม
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
อืม ค่ะ
คดีนี้บิ๊กเด่นสั่งบิ๊กต่อบิ๊กต่อก็สั่งบิ๊กหลวงให้บิ๊กหลวงก็คือภานุรัตน์หลักบุญนี่แหละลงพื้นที่ไปเคลียร์คดีนี้ เมื่อวาน ท่านผู้ช่วยภานุรัตน์ก็ลงพื้นที่ไปประชุมผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
ได้ข้อมูลมาในระดับหนึ่ง
เออ
มือระดับ บิ๊กหลวง
ไม่ต้องห่วงอ่ะ
ไม่ต้องห่วง
ไปกันที่ท่านพลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะคะ ท่านผู้ช่วยผบตรนะคะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ช่วยค่ะ
สวัสดีฮะท่านผู้ช่วยฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับพี่พี่พี่ดนัยครับสวัสดีคุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับท่านผู้ช่วยครับอย่างแรกเลยเป็นพื้นฐานก่อน
ค่ะ
เอ่อทราบว่าท่านผู้ช่วย ไปเจาะลึกมาแล้วล่ะจนกระทั่งทราบว่าเจ้าของ คลับวันหรือชื่อเก่าโบนผับนั้นนะครับเป็นคนจีนใช่ไหมฮะ
ผมก็กราบเรียนนี้ครับพี่ดนัยครับว่า ตัวตัวหน้างานของผมเองเนี่ยทางผมได้ผมรับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามนะครับซึ่งขึ้นการการการกำกับดูแลของท่านรองต่อศักดิ์สุขวิมล
ครับ ครับ
แล้วผมก็ตัวหน้างานผมนี่ผมรับผิดชอบงานสถานบริการหรือหรือสถานประกอบการที่ลักษณะคล้ายสถานบริการครับก็
อ๋อครับ
ก็พอได้พอวันที่ยี่สิบสามวันวันเกิดเหตุนะครับเขาก็เขาก็มีรายงานมาที่สำนักงานชาติครับ
ครับ
ก็ผมก็อ่านดูแล้วก็มี มีการบันทึกการจับกุมมีการแจ้งข้อหาอะไรต่างๆหรือผมผมดูแล้วมันอาจจะยังไม่ครบถ้วนครับ
ครับครับ ครับ
ก็เลยได้ขอขออนุมัติท่านผบแล้วก็ท่านรองต่อศักดิ์ไปว่าเดี๋ยวผมจะลงไปดูรายละเอียดของสำนวนคดีนี้ครับเลยเป็นที่มาที่ไปที่ไปเมื่อวานนี้ครับ
โอเค โอเค
ครับผม
เท่าที่ทราบ ท่านผู้ช่วย เจาะลึกได้เร็วมากตั้งแฟ้มตั้งฐานข้อมูลได้เร็วมากนะครับ เจ้าของคลับวันหรือโบนผับในชื่อเดิมจริงๆก็คือคนจีนใช่ไหมฮะ
ทางการสืบสวนคืออย่างนี้ครับ เราต้องดูก่อนว่า ตัวของวันที่ ดูจากคลิปนะครับแล้วแล้วผมก็ทางไปดูในวันที่เขาที่ทาง สปตพัทยาก็นำเสนอก็จะมันจะมีคลิปของผู้ชายหลายๆคนที่มีมีเอะอะโวยวายนะครับ
ครับ ห้าห้า
ค่ะ
แต่ตรงจากตรงนี้นะครับมันมันจะนำไปสู่ถึงว่าใครเป็นเจ้าของนะครับคือคือคือเขาเบื้องต้นเนี่ยเขาดำเนินคดี
ห้า
กับกับกับ
กับผู้ดูแลโอเค
คุณ มนูอาใช่ครับซึ่งซึ่งซึ่งตรงนี้ผมบอกว่า ดูจาก พยานหลักฐานดูจากกล้อง ซี ซี ที วี โดยพฤตินัยแล้วเนี่ย
ครับ
คุณมนูเนี่ยเป็นแค่ผู้ดูแลใครเป็นเจ้าของที่แท้จริงก็ต้องไป ไปรับทราบต้องเรียกมารับทราบข้อกล่าวหา
โอเค โอเค
อืม
ก็ก็ก็ปรากฏว่า ในเบื้องต้นเนี่ยน่าจะเป็นกูเอี่ยวเนี่ยครับนิติพัฒน์เนี่ยโชคชัยธนาพรเนี่ย
โอเค
ค่ะ
น่าจะเป็นหุ้นส่วนด้วยแล้วถ้าคุณนิติพัฒน์โชคโชคชัยธนาพรเนี่ยก็
โอเค
เรามีการประชุมหลายฝ่ายครับก็เราก็มีการพูดถึง คุณกูเอี่ยวนะครับถูกดำเนินคดีอะไรต่างๆมาก็ก็ทางการสืบสวนก็จะมีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการฟอกเงินเรื่องของคนจีนเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรต่างๆพวกนี้มันจะอยู่ในสำนวนการการสอบสวนของคดีฟอกเงินอยู่ครับ
โอเค โอเค โอเคโอเคด้วยความเคารพชัดเจนแล้วล่ะเจ้าของคลับวันหรือบูนผับในชื่อเดิมนั้นเป็นคนจีน
อ๋อค่ะ
เรียกกันในยุทธจักรว่ากูเอี่ยว ชื่อไทยก็คือนิติพัฒน์ โชคชัย
ธนพร
ธนพร คำถามก็คือกูเอี่ยวไปได้บัตรประชาชนมาจากไหนได้มาตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็ต้องต้องเรียนอย่างนี้ครับว่ากูเอี่ยวเนี่ยอายุสี่สิบกว่าปีนะครับ
ค่ะ
ห้า
สี่สิบสี่สิบห้าปีแล้วก็แต่งงานกับคนไทย
ห้า
ในในการที่เราตรวจสอบทางทะเบียนราษฎร์เนี่ยก็มีคุณพ่อคุณแม่เป็นคนไทยแต่ประเด็นคือ
อ๋อมีพ่อแม่เป็นคนไทยเหรอฮะกูเอี่ยวนี่พ่อแม่เป็นคนไทยเหรอฮะ
ตามตามทะเบียนราษฎร์นะครับ
อ๋อตาม
ตาม
ตามทะเบียนราษฎร์
ทะเบียนราษฎร์ตามเอกสารตาม
ทะเบียนราษฎร์
เรา
ตาม
เอกสาร
ตามทะเบียนราษฎร์ก่อน
เอกสารอ่ะได้มายังไงเรื่องหนึ่ง
นะครับเราเราเราก็ เรื่องนี้ผมได้สั่งให้ให้บก.สืบสวนแล้วครับลงไปตรวจสอบครับมันก็ต้องใช้เวลาพอสมควรเพราะว่า
โอเค โอเค
ครับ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 ผม
โอเค แสดงว่าจากสัญชาตญาณบวกประสบการณ์ของท่านผู้ช่วย มีความรู้สึกว่าไอ้บัตรประชาชนใบเนี้ยของกูเอี่ยวหรือของนิติพัฒน์เนี่ยมันแปลกๆจึงสั่งให้สอบใช่ไหมครับ
ก็จากประสบการณ์ใช่ครับมันก็มีเคสอย่างนี้ที่เกิดขึ้นเยอะมากนะครับแต่ต้องต้องต้องกลับเรียนว่ามันก็มีเคสอย่างนี้ที่เกิดขึ้นที่มีกลุ่มคนจีนต่างๆเข้ามา มาประกอบกิจการในเมืองไทยแล้วก็แล้วก็เอาบอกตรงๆก็คือบาง
ครับ ครับ ซื้อบัตรประชาชนซื้อบัตรประชาชนเอา
หลายๆคนก็ถูก ต่าง
อืม
เป็นการสวมบัตรประจำตัวประชาชนนะครับก็มีเยอะเหมือนกันซึ่งซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ผมก็ต้องให้เขาตรวจสอบให้ครบถ้วนตามตาม
โอเค โอเคมิน่านิติพัฒน์เนื่องจากมีเมียไทยแล้วก็มาอยู่เมืองไทยหลายปีดังนั้นพูดภาษาไทยได้คล่องแต่ในความคล่องนะมันก็มีสำเนียงจีนชัดเจนมากเลยนะแต่ที่ฟังดูฟังกี่ทีกี่ทีไม่น่าไม่น่าจะเกิดในเมืองไทยนะ
ครับ
รู้สึกงั้นไหม
ผมว่า แต่ก็อันนั้นเป็นความรู้สึกส่วนตัวแต่ว่าต้องดูตามพยานหลักฐานเลยครับ
โอเคได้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 
อ่าดูจากพยานหลักฐานอ่ะเข้าใจได้
ทีนี้ทีนี้เมื่อสักครู่ท่านผู้ช่วยบอกว่าตัวกูเอี่ยวหรือนิติพัฒน์นั้นนะครับรู้สึกจะรู้สึกว่าจะมีอิลุงตุงนางอยู่กับเรื่องคดีฟอกเงินคดียามันเป็นคดีไหนอะไรอย่างไรครับ
ค่ะ สืบเนื่องจากคดีไหนด้วยคะ อืม
ผมผมผมขออนุญาตกราบเรียนนี้ว่ามัน ในรายละเอียดผมไม่มันมันค่อนข้างจะจะจะลงลึกไปครับก็เอาเป็นว่าเอาเป็นว่าทางคุณนิติพัฒน์นะครับณขณะนี้นะครับถูก
ค่ะ
เจ้าพนักงานสอบสวนของ ของพัทยาเนี่ยดำเนินคดีฐานฟอกเงินเรื่องยาเสพติดแต่แต่ว่าได้ประกันตัวชั้นศาลไปนะครับแล้วก็ ส่วนมันจะเกี่ยวโยงกับคลับวันหรือไม่อะไรอย่างไรเนี่ย
โอเค
ก็เรามีพยานหลักฐานอยู่ครับก็เรามีเราก็พูดคุยกันในวงของของสำนวนการสอบสวนนะครับผมขออนุญาตครับผมครับ
โอเค โอเค โอเคได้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  โอเคได้ครับได้ครับข้อเท็จจริงที่ชัดเจนก็คือทางตำรวจในพื้นที่ก็เขาก็ยืนยันเขาก็รายงานท่านผู้ช่วยว่า กูเอียวหรือนิติพัฒน์เนี่ยถูกกำลังถูกดำเนินคดีเรื่องฟอกเงินที่ไปเกี่ยวพันกับยาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
คดีมันไปถึงชั้นไหนแล้วนะฮะยังอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนใช่ไหมฮะ
อยู่ในชั้นสอบสวนแล้วก็ตอนนี้ทางทางคุณนิติพัฒน์เนี่ยถูกได้ได้รับ
ประกันตัว
ครับ
โอเค
อืม
แต่คราวนี้มันมีเว็บพนันออนไลน์อยู่เว็บหนึ่งชื่อว่าโบนหนึ่งหกแปดแปดเกี่ยวพันกับกลุ่มของกูเอียวด้วยหรือเปล่าครับ
อืม เกี่ยวข้องกับกลุ่มนี้ไหมคะ
ในทางการสืบสวนเกี่ยวพันแล้วผมก็ได้สั่งแล้วครับประเด็นต่างๆพวกนี้ประเด็นของเรื่องเว็บการพนันประเด็นเรื่องการเชื่อมโยงการฟอกเงิน นะครับประเด็นเรื่องของจะเป็นหุ้นส่วนของคลับวันหรือไม่นะครับ ในเมื่อวานนี้ไปสั่งให้กับพนักงานสอบสวนได้ดำเนินการเพิ่มเติมไปหมดแล้วครับ
อ๋อครับครับดูไปดูมานะดูไปดูมาดูเหมือนโปรไฟล์ของกูเอียวหรือนิติพัฒน์นี่จะเป็นโปรไฟล์ที่พิสดารสักนิดหนึ่ง บางตอนก็มีประเด็นเรื่องฟอกเงินบางตอนก็มีประเด็นเรื่องยาบางตอนก็มีประเด็นเรื่องเว็บพนัน ดูไปดูมาไอ้ผับหรือไอ้คลับเนี่ยมันเป็นธุรกิจหน้าฉากหรือเปล่าเนี่ย
คืออย่างนี้ก็ต้องกลับเรียนว่าอย่างนี้ไอ้การที่เราจะเชื่อมโยงคดีทั้ง เรื่องยาเสพติด เรื่องสถานบริการ
ฮ่าฮ่า
ที่มีการจำหน่ายยาเสพติดพวกนี้มันต้องเป็นคดีมูลฐานก่อนครับเราถึงจะเชื่อมโยงโยงไปตรงนั้นครับเพราะฉะนั้นทั้งหลายทั้งปวงที่ที่ทำไมทำไมคุณนิติพัฒน์เข้ามาเกี่ยวข้องก็เพราะว่ามันเพราะว่ามันคดีที่เราไปดำเนินการอยู่เนี่ยมันมีคดีมูลฐานความผิดที่เป็น
โอเค โอเค
ที่ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายว่าด้วยการฟอกเงินด้วยครับ
โอเค โอเคแต่ขณะนี้เรายังไม่กล้าฟันธงว่ากูเอี่ยวไปยุ่งกับค้ายาไปยุ่งกับอะไรแต่มีอะไรยังอยู่ระหว่างการสอบสวนนะฮะ
อยู่ในชั้นขั้นตอนการสอบสอบสวนการรวบรวมพยานหลักฐานครับ
โอเค โอเคโอเคคนที่ชื่อแบงค์ เป็นจิ๊กซอว์ที่มีบทบาทอย่างไรในขบวนการของกูเอี่ยวครับแบงค์เนี่ย
ผม ขอกราบหรือกราบเรียนพี่ดนัยให้ครับมันในสำนวนการสอบสวนผมขอขออนุญาตไม่กล่าวถึงได้ไหม
ได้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 
<laughs> โอเคเข้าใจได้ เข้าใจได้
ได้ได้ได้
ต้องต้องกราบขอโทษจริงๆครับครับ
ได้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 ท่านผู้ช่วยผมเข้าใจแล้วอะไรที่บอกว่าอยู่ในสำนวนแล้วก็
มันอาจจะพูดยังไม่ได้
แล้วก็ยังพูดไม่ได้อันนี้ผมเข้าใจเลยเพียงแค่โดย
อืม ค่ะ
โดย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 กระบวนการสนทนาเพื่อเอาข้อมูลมันก็ต้องถามท่านผู้ช่วยนี่แหละเราไม่ว่ากันนะฮะ
ครับครับ ครับครับผมครับ
เมื่อเมื่อพูดถึงแบงค์แล้วบอกว่ายังให้ข้อมูลเกี่ยวกับแบงค์ไม่ได้
อืม
สัญชาตญาณของผมก็คือแบงค์ต้องเป็นจิ๊กซอว์ ที่มีนัยยะอย่างสำคัญในขบวนการของกูเอี่ยวเหมือนกันถูกไหมฮะจึงยังพูดเรื่องของแบงค์ไม่ได้
มีมีหลายคนครับมีหลายมีหลายคนแล้วกันครับมีหลายคนมีตัวละครหลายคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องนี้อยู่ซึ่งขณะทั้งหมดเนี่ยอยู่ในอยู่ใน อ่าในในโฟลชาร์ตของการสอบสวนอยู่ครับ
อ๋
ครับ
อ๋อ อยู่ในโฟลชาร์ต
อครับครับแล้วที่แล้วที่กูเอี่ยว ไปยืนกดดันไปยืนใส่คณะจับกลุ่มเมื่อตอนตีสามของวันอาทิตย์นะฮะ แล้วก็โพล่งออกมาเลยว่าดูแลนะหัวยันหางยังจับอีกแปลว่าอะไรทำไมจ่ายไม่จบไอ้ตรงนั้นทางตำรวจนี่ ขยับไปอย่างไรครับ
เนี่ยครับที่ผมเรียนว่า เบื้องต้นเนี่ยที่ทาง ผู้จับกลุ่มนะครับได้ดำเนินคดีกับกับผู้ดูแลคือคุณมนูเนี่ยแต่มันน่าจะไม่ครบถ้วนนะครับ
ครับ ครับ
ไอ้ผู้ที่เกี่ยวข้องเริ่มตั้งแต่คนที่ทั้งคุณนิติพัฒน์ที่ เนี่ยแล้วก็มีชายเสื้อแดงเสื้อดำหลายคนที่ทำให้
ครับ
นักท่องเที่ยวหลายร้อยคนในวันนั้นซึ่งปกติเราจะต้องปกติที่ที่ผมได้รับรายงานเนี่ยนักท่องเที่ยวเขาเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะครับแม้จะเป็นเวลาตีสามตีสี่แต่คำว่าให้ความร่วมมือแรงคือเราจะต้องทำการตรวจปัสสาวะเขาที่ตามที่ตาม
ครับ ครับ ห้า ห้า ห้า
process นะครับต้องทำอย่างนั้นแต่ว่าก็มีชายหลายๆคนไปกระตุ้นนะครับไปกระตุ้นให้เกิด
ห้า
ให้เกิดการแตกคือ
ก็คือปลุกม็อบนั่นแหละ
กรณี
อืม
นั่นแหละครับผมก็เลยบอกว่าพฤติการอย่างนี้เนี่ยให้พนักงานสอบสวนเนี่ยไปรวบรวมพยานหลักฐานซะถ้าใครกระทำก็ให้ดำเนินคดีฐานขัดขวางการ
อ๋อ โอเค
การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ด้วยอีกข้อหาหนึ่งนะครับแล้วก็คำพูดต่างๆที่ปรากฏในคลิปกล้อง
โอเค โอเค
ซี ซี ที วี เราเอามาหมดแล้วครับก็จะเห็นว่า ใครมีพฤติการยังไงก็ไปเรียก มารับทราบข้อกล่าวหาให้ครบถ้วนทั้งหมดครับ
โอเค คำถามสุดท้ายครับท่านผู้ช่วยครับทำไมคณะจับกุมเช้ามืดวันนั้นจึงไม่จับกุมกูเอี่ยว เจ้าของผับซึ่งยืนตะคอกคณะเจ้าหน้าที่ทำไมไม่จับกุมไปด้วย
อืม
ทำไมจับแค่เด็กๆทำไมจับแค่ลูกจ้าง
ต้องต้อง
หมายถึงวันเกิดเหตุ
ก็อย่างนี้ครับคือคือการจับกุม
อืม
พี่ดนัยครับมันมันต้องเป็นความผิดซึ่งหน้าในขณะนั้นเนี่ยยังไม่มีใครทราบว่ากูเอี่ยวเอาต้องเอาพฤติการก่อนนะเอาพฤตินัยนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ค่ะ
พฤตินัยคือ เราตัวผู้จับกุมได้ใช้อาจจะยังไม่ได้ใช้ดุลพินิจว่ากูเอี่ยวเป็นเจ้าของ
ห้า ห้า
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ห้า
อืม
แต่ว่าหลังจากที่ผมผมเห็นแล้วครับต้องคิดว่าพอบันทึกการจับกุมมันส่งมาที่ผมแล้วเนี่ยผมก็ดูและผมก็ดูคลิป
ห้าห้า
ในในรายการของพี่ดนัยเนี่ยครับก็เอ๊ะผมก็ดูว่าพฤติการอย่างเงี้ย
ครับ
ทางพฤตินัยถือว่าเป็นเจ้าของผมถึงบอกว่า
อืม
อืม
ต้องไปเรียก
ใช่อืม
มีออกหมายเรียกไปไปได้สั่งการในที่ประชุมเมื่อวานให้ออกหมายเรียกให้กูเอี่ยวมารับทราบข้อกล่าวหาฐานเป็น
ห้า ห้า
อ๋อ ออกหมายเรียกทีหลัง
เจ้าของผู้ใช่
อืม
โอเค
ครับเพราะว่าตรงนั้นมันมันถือว่าไม่ใช่ไม่ใช่ความผิดซึ่งหน้าครับ
โอเค โอเคครับครับครับนิดนึงฮะนิดนึงท่านผู้ช่วยกูเอี่ยวเนี่ยเป็นมือสองคลับวันใช่ไหมซื้อต่อจากคนไทยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
ในทางในในทางการสืบสวนเป็นลักษณะแบบนั้นครับ
อ๋อเป็นแบบนั้นซื้อต่อจากคนที่ชื่อสุทัศน์ใช่ไหม
อืมเป็นแบบนั้น
ครับครับก็เดี๋ยวในในสำนวน
โอเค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 
อ่ะ
การสอบ
ได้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 ท่านผู้ช่วยกราบขอบพระคุณมากครับและถ้ามีความคืบหน้าของคดีจะกลับรบกวนอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบพระคุณครับ
เดี๋ยว จะอัปเดตเองอีกทีหนึ่ง
ครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับครับ
พลตำรวจโทภานุรัตน์หลักบุญนะคะ ผู้ช่วยผบตรก็คงบอกได้เท่าที่บอกได้ แต่จริงๆมีข้อมูลนะ อยู่ในตัวหมดแล้วล่ะ
หมาแก่ ทำเป็นรู้เยอะประเดี๋ยวไม่มีใครยอมคุยด้วยหรอก
อืม อยู่ในแฟ้ม อยู่ในสำนวน อยู่ในโฟลชาร์ต
ตกลงตกลง confirm หมดทุกประเด็นนะ
ใช่ค่ะ
โอเค
รับทราบกันตามนี้
เรื่องนี้มันมากกว่าเรื่องของผับ เปิดเกินเวลาเรื่องนี้มันเยอะกว่าเรื่องไปเจอยาในผับ
แต่มันไปโยงใยเรื่องฟอกเงินกับคดีอื่นๆ
มันมีเรื่องอื่นด้วย
อืม
มีเว็บพนัน
ค่ะ
ผมยังสงสัย คือเมื่อคุณมีเว็บเมื่อคุณมียามันต้องมีแหล่งแปรสภาพเรื่องเงินเงินทองทองใช่ไหมล่ะ
อืม ใช่ ฟอกเงินอะ ถ้าพูดง่ายๆ เอาตรงๆอะ ฟอกเงินอะ อืม